สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมาพูดถึงสเปคของเจ้าตัว Vivo Y200 5G ซึ่งเป็นรุ่นต่อยอดมาจากตัว Vivo Y100 5G ผมสเปคกับราคาพี่บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มจริงครับ เพราะว่าดีไซน์ใหม่กล้องหลังสเปคดี CPU บอกเลยว่าสเปคเกินคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Vivo Y200 หรือว่าตระกูลของ Vivo ใต้คลิปนี้ให้กับโปรโมชั่นล่าสุดบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับผม บางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ มาดูว่าเฮ้ยสเปคตัวนี้มันเป็นไงบ้างเนาะจากเดิมพีดูตัว body ครับ รู้สึกว่า body ในการดีไซน์มันมีความสวยงามมากครับ โคตรสวยครับ ซึ่งสีไทเทเนียมนะครับผม silver เป็นสีที่พีรู้สึกว่ามันสวยงามมากครับ มีสีตัวนี้ครับ สีม่วงอ่อนก็มีนะ แล้วก็สีดำครับสับพีน้องบอกเลยว่าทั้ง 3 สีนี้ให้เรามาถือว่าสวยงามมากครับ ผมตัวนี้สามารถ support ในการ fast charge คือ 80 วัตต์ ซึ่งบอกเลยว่าจัดเต็มมากครับผมตัวนี้นะครับ มีแสงครับผม Aura AI ครับผมซึ่งเป็นแสงไฟที่เป็นว่า Aura AI ที่ทำการ auto ในการใช้งาน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นแสงไฟที่นะครับเวลาถ่ายกล้องหลังครับ แสงพวกนี้มันจะดูแบบเป็นดูมิติของภาพครับทำให้เราถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยไฟแฟลชด้านหลังผมมันจะออกมาได้อย่างสวยงามครับ ซึ่งหาได้ยากมากกับรุ่น rate ราคานี้ที่ให้ตัวไฟแฟลชด้านหลังเป็นแบบนี้มาครับผมสับพีถือว่ามีการออกแบบที่ลงตัวจริงครับ สวยจริงนะนี่ครับ เป็นสีที่น่าใช้งานมากครับ แล้วผมพื้นผิวเพชรรูปดาวด้วยผมตัวนี้ ซึ่งเก็บ detail ในการออกแบบฝาหลังถือว่าโอเคมากครับผมสับตัว Y200 เอาตรงนะน่าใช้ อย่าลืมชมคลิปแกะกล่องที่ช่อง PrePlay ครับ พี่ทำการสั่งซื้อแล้วผมตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันน่าใช้งานมากครับแล้วผมดีไซน์ตัวนี้ผมด้านของเฟรมของด้านข้างของตัวเครื่องเป็นแบบโลหะครับ ดีไซน์มีความบางจริงครับสับพีนะ ความบางอยู่ที่ 7.79 มิลลิเมตรน้ำหนักคือ 188 กรัมนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมในการพกพาครับ พี่ชอบในการ fast charge มาก 80 วัตต์ ให้เราถือว่าสุดยอดมากครับทำให้ในการชาร์จอะเร็วทันใจดีจริงครับผม แล้วก็มีการป้องกันในการชาร์จรักษาความปลอดภัยถึง 24 รูปแบบครับบอกเลยว่าสุดมาก แล้วก็มีการรักษาสุขภาพแบตถึง 4 ปีจาก Vivo โอ้ซึ่งให้มาสับพีบอกเลยว่าโอเคมากครับ แล้วก็ในการใช้งานผม CPU ตรงนี้บอกเลยว่าความเร็วความแรงคือจัดเต็มมาก Snapdragon ครับผม 4 Gen 2 ซึ่งพีเคยเป็นสัมผัสของ CPU ตัวนี้มา บอกเลยว่าความเร็วความแรงเล่นเกมปรับสูงสุด ROV บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับ ในการใช้งานครับ ซึ่งเป็นชิปขนาด 4 นาโนเมตรครับ 8 core ด้วยผมตัวนี้ Octa Core ได้อย่างสบายครับ ซึ่งบอกเลยว่าขับเคลื่อนคะแนน AnTuTu อยู่ที่ 400,000 นะครับผมตัวนี้ 50,000 คะแนนสับพีนะ รู้สึกว่าใช้งานทั่วไปเล่นเกม ROV PUBG Free Fire อย่างเงี้ยถือว่าสบายหายห่วงครับ ซึ่ง Vivo ทำการบ้านตัว Y200 มาได้อย่างเจ๋งจริงครับ ซึ่งพี happy มาก CPU ตัวนี้อ่ะเสถียรมากครับ ใช้งานทั่วไปแล้วก็มันมี AI ผมในการใช้ของ Vivo ด้วย ถือว่า Vivo ทำการบ้านในรอบนี้ถือว่าดีผมสับพีนะผมนี่ แรมครับ แรมให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับผมแล้วก็ตัวนี้ผมพีนะรู้สึกว่าในการขยายแรมครับ มันจะขยายได้อีกเท่าตัวของความจุนะผมที่วางขายนะ เพื่อนๆลองไปกดนะผมราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนะ บอกเลยว่าสเปคสับพีนะรู้สึกว่าเกินค่าตัวจริงครับ หน้าจอผมตัวนี้เป็นหน้าจอที่สามารถสู้แสงได้คือ 1,200 นินครับ แล้วก็อัตรา refresh ของหน้าจอคือ 120 เฮิรตซ์ครับสับพีรู้สึกว่าหน้าจอให้เรามาถือว่าเพียงพอมากครับสับตัวนี้ หน้าจอสวยแล้วก็สามารถสแกนนิ้วมือผมบริเวณในหน้าจอได้ด้วยเฮ้ยซึ่งให้เรามาก็ถือว่าโอเคมากครับผมนี่ครับอัตรา ratio ของหน้าจออยู่ที่ 91.9% แสดงว่าขอบจอมีความบางครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาตรงนะมันน่าใช้งานจริงๆครับสับพีนะรู้สึกว่าน่าใช้งานครับเป็น ตัวมือถือที่เอาตรงนะคุ้มครับผมตัวนี้ผมแล้วก็ครับดูหนังฟังเพลงก็ support เป็นตัว High Res Audio ก็คือการ support ลำโพง 2 ตัว และเป็น Big Volume ด้วยปรับเสียงได้สูงสุดคือ 300%ครับ บอกเลยว่าเสียงมีความกระหึ่มครับผมแน่นอนครับลำโพงคู่แล้วผมตัวนี้มีตัว Audio Booster ด้วยโอ้ถือว่าคุ้มมาก คุ้มคุ้มเอาตรงว่ามันน่าใช้งานมากครับ สเปคกล้องก็ให้เรามาจัดเต็มมากครับผมตัวนี้ เห็นว่ากล้องหน้าให้มา 32 ล้าน กล้องหลังให้มา 50 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ ultra wide ผมอยู่ที่ 8 ล้าน แล้วก็มี AI นะผมตัวนี้ ซึ่งเป็น AI ในการปรับตัวไฟด้านหลังครับ หรือว่าตัว Aura Light ครับ ซึ่งอันนี้ทำการบ้านมาดีมาก โห vivo นะครับผมทำการบ้านมาดีมาก พี่ชอบไฟตรงนี้มากครับ เวลาถ่ายงานครับ ไฟตัวนี้มันชอบในการปรับ skin ของเราแบบ auto ทำให้หน้าเราผมดูมิติมากครับผมในการบันทึกวิดีโอหรือว่าในการถ่ายรูปครับ ซึ่ง AI Aura Light อย่างเงี้ยผมสับพีรู้สึกว่ามันดีมากครับ นี่ Aura Light นะครับผมนี่ครับ แล้วก็พี่รู้สึกว่ากล้องอ่ะให้มาครบนะ เลนส์หลัก 50 ล้าน แล้วก็เลนส์แบบว่า ultra wide 8 ล้านก็ถือว่าเพียงพอครับนี่ครับเห็นว่าผมถ้าเราผมปรับได้ผมตัวนี้ผมมันจะปรับได้ครับผมในการเปิด AI ผม Aura Light นะครับถ้าเราปิดครับผมมันจะมืดแต่ถ้ามีไฟอันนี้มันช่วยได้อย่างเยอะมากครับซึ่งไฟที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ย Vivo ให้มาดีมากเลยครับผมถ้า off กับ on เห็นไหมว่าสีสันมันแตกต่างกันมาก ซึ่งพี่เคยสัมผัสกับไฟนี้มาของตัว Vivo บอกเลยว่า confirm เลยว่ามันใช้งานได้เจ๋งมากครับ กับไฟตัวนี้ผมแล้วก็มี AI ในการปรับรูปภาพต่างๆครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า Vivo ทำการบ้านมาดีมากครับนี่ครับ มีการนี่ครับจับวัตถุต่างๆครับได้อย่างเพียงพอดูดวัตถุต่างๆแล้วก็ทำการใช้งานสัพพีนะถือว่า Vivo ทำการบ้านมาดีอ่ะขอชื่นชมเลยผมตัวนี้นะครับ work work สำหรับพีรู้สึกว่า work มากครับผมตัวนี้แล้วก็สามารถกันละอองฝุ่นนะครับผมแล้วก็ละอองน้ำละอองฝุ่นนะผมตัวนี้ที่ IP64 ได้ด้วย ซึ่งให้มาถือว่าเพียงพอนะในการใช้งานครับสำหรับพีนะรู้สึกว่าตัวนี้เป็นมือถือที่น่าใช้งานครับสเปคกับราคาก็ถือว่าคุ้มครับ เพราะว่าพีจะทำการไปสัมผัสตัวนี้มาแหละ บอกเลยว่าสเปคมันน่าใช้งานมากครับ body ก็ถือว่าสวยงามครับผมสำหรับพีนะ รู้สึกว่าเอาตรงๆนะ เป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงครับสำหรับพีนะผมตัวนี้ยังไงก็เป็นมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับ เพราะว่าหน้าจอให้เรามาเยอะจริงครับผมหน้าจอแบบว่า 6.67 นิ้ว refresh ในการ touch คือ 120 เฮิรตซ์หน้าจอ AMOLED ด้วยแถม fast charge มาให้เรา 80 วัตต์ครับผมแล้วก็แบตให้ผมให้มา 5,000 มิลลิแอมป์สำหรับพีนะ รู้สึกว่าทั้งวันตัวนี้น่าจะเพียงพอในการใช้งานครับ แล้วก็พีชอบ body ในการดีไซน์มากครับผมพีชอบสี Titanium Silver ครับ สีนี้เป็นสีที่น่าใช้งานมากครับผมในการใช้งานครับ ซึ่งพีจะทำการแกะกล่องให้ดูครับผม รอชมคลิปแกะกล่องที่ช่อง PrePlay เลยครับผมสำหรับการที่พีจะเอามารีวิวนะครับผม วันนี้พีมาพูดถึงสเปคของเจ้าตัว Vivo Y200 ครับ บอกเลยว่าตัวนี้เปิดตัวล่าสุดที่ไทยสำหรับพีรู้สึกว่าราคาถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับสำหรับราคาล่าสุดผมตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ ลองเช็คราคาล่าสุดบอกเลยว่าตัวนี้รับรองเพื่อนๆไม่ผิดหวังเพราะว่า Vivo จะเก่งในการอัปเดตครับ สามารถอนาคตอัปเดตเป็น Android 15 ได้ด้วยครับผม ซึ่ง confirm มาจาก Vivo แล้วบอกเลยว่าใช้ยาวตัวนี้สบายหายห่วง มีความลื่นไหลของการ touch ของหน้าจอ ซึ่ง ROM Vivo แต่ก่อนนะครับผมบอกเลยว่า Vivo อาจจะไม่เก่งในการอัปเดต ตอนนี้ในปี 24 ครับ Vivo ทำการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ให้กับรุ่นต่างๆได้อย่างสมมติจะเป็นตัว V40 หรือว่ารุ่นใหม่ๆ X Series ก็ถือว่าอัปเดตเร็วมากครับ ขอชื่นชมในการอัปเดตซอฟต์แวร์ของ Vivo จริงครับสำหรับนี้ PrePlay ขอจบคลิปเพราะผมในการพูดถึงสเปคของเจ้าตัว Vivo Y200 ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดมาจาก Vivo Y100 ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ